ตัวนี้รอยนั่งกัดจะกิน
รอยติดแล้ว
เองก็ไม่มาดูนี่ว่า นี่ไหนดีกว่า
หายอีกแล้วครับพี่น้องครับ จะว่าเป็นหมูเป็นหมาอะไรก็
ปลามจะถึงตะหมูตะหมา
บางทีอาจจะเสียชีวิตแล้วนะมันเลยเองหายาก
จะดูเลยมัน
ก็รอยติดนานแล้วไง
ใช้ติ๊กจะเมื่อคืนนี่เลย มันต้องออกมาข้างนอกนี่
ไม่แน่หมุนไปเรื่อยเลย
เออเฮ้ย
แล้วหายไปเลยใช่ไหม
หาอย่างไงเมื่อกี้
เรียบร้อยครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม
ความนั่งตรงงอม
มันนั่งไม่ได้เดี๋ยวบางทีมดเหลียง
โอ้ย
เลิกนั่งเดี๋ยวฟูดฟูดได้แต่เมื่อคืนนี่เนาะ ออกไปก็ไปยัดป่าหายเลย
เดินดูหน่อย
ผมดูเถอะ สงสัยแน่แล้วเพราะว่ารอยติดแล้ว ป่านี่มันไม่มีปัญหาหรอกไม่คงไม่ ยังสงสัยอยู่ครับ
พอไงสองสามตัวนั่น
น่ายังฟูนฟูนอยู่เลย
ก็ยังว่า
เอาอย่างคันนี้พอคือ นี่ผลงานคือได้มา ก่อนนี่หน่อยนึงครับ ตัวกำลัง บิ๊กเลยครับ มันพลับ อันนั้นคนหาอยู่ครับ คนก็หนูครับ คนน้อยกว่าครับ หนูตัวใหญ่กว่าคนนี่ครับ นี่ครับ หัวหนูใหญ่กว่าหัวคนนะครับ
มันจะหนีมันนี่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเด้ เองต้องไปถาม
โต๊ะโต๊ะ
โอ้ยไก่โพดกู เราไปมันติดยาก่อนแล้วมันไม่ถึงนั่นหรอก ไปก็ไปแถวๆนี้นั่นแหละ
ไป ใจของอยู่เลย
ได้แล้ว คิดแล้วหาย ป้าจะว่าหมาไม่เนียนดอกทางเนี่ย
อืม
มันแหลกเหลวคนนี้ดอก แล้วไม่มีมันต้องมีรอย
เออ
ได้ครับตัวที่สามก็หายไปอีกเหมือนเดิมครับ
โอ้คันนี้นี่ก็เจอ
ตัวดีซะด้วย
น่าจะมาเข้ารู้อยู่ประโยชน์ เฮ้ย
จะบอกว่าหายอีกนะครับ
หายเลย ก็นี่รถกัดยาอยู่
คนมายังไง
ยังวะ อายา เอาเข้ารูนี่
เฮ้ยใครเคยกลับไปด่า
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เห็นไหม
ขาด
ตัวหายไป
สายหาย
โอ้
เฮ้ย
สายขาดไปทางนั้นอันนี้ ของแท้ครับ
อายา
นี่ไงขนาดลวดใหญ่แล้วนะ <laughs> ว่าลวดใหญ่แล้วนะ
ไม่ได้มาดูด่าเลย โอ้นี่รอยชนไปก็ไม่คิดเลย
หนูยังเหลืออีก
โอ้
ตัวขาดไปเงี้ยรูดได้ บ่วงมันรูดออกได้
นี่ก็ไม่ว่าเดี๋ยวใครยัง
แต่หาไม่เห็นนี่เลย
เฮ้ยสองคันซ้อนเลย
ตัวนี้ขาดไม่ต้องสงสัย
อันนี้ขาดไม่น่าเสียดายหรอก เดี๋ยวไปดู ไป
เดี๋ยวคอยตรงนี้เดี๋ยวก็ไปดูนี่คอย
ดู
เหมือนเดิม เดี๋ยวตรงนี้เราแยกกันหน่อยนึงครับเพราะว่า
เฮ้ยจะได้
หนูขาดไปสามคันแล้วครับ ตามปกติเราจะได้หลายตัวกว่านี้ครับ กลายเป็นขาดไปสามคันครับ เดี๋ยวให้ฝั่งนี้ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เพราะว่าแยกกันไกลครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ ลุ้นกันว่าใครเป็นไงครับ ก่อนหน้านี้เราได้มาหนึ่งตัวครับ ตัวใช้ได้อยู่ ตัวใหญ่พอสมควร ลุ้นนะครับ ตอนนี้มีอีกสามหลังครับ สี่หลัง